หนึ่ง จะไปไหน
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ ถ้าจะพามันนอนโซฟาเพราะสงสารก็ไม่ต้อง เขาดูแลตัวเองได้
โอเค อยากจะทะเลาะใช่ไหม ได้ พร้อมละ มาเลย
อันหนึ่งจะมายุ่งทำไมอีกอะ
ก็หนึ่งไปในที่แบบนั้นนะ แล้วถ้าอาไม่ไปเจอ คืนนี้หนึ่งจะไปนอนที่ไหนหรอ
บ้านเพื่อน
หนึ่ง เดี๋ยวนี้มีเพื่อนที่สนิทถึงขนาดไปนอนบ้านด้วยแล้ว
ก็แล้วจะให้ทำยังไงอะคะ จะให้ไปนอนที่ไหนอะ เพิ่งโดนทิ้งมาแบบไร้เยื่อใย เป็นได้แค่ที่ระบายอารมณ์
ถ้าโกรธอา ก็มาลงที่อาสิ ไปลงที่ตัวเองทำไม
ถ้าโกรธก็ให้มาลงที่อา ก็พูดง่ายนี่ หนึ่งเคยคิดถึงใจเขาบ้างปะ เจ็บ สิ่งที่หนึ่งทำอ่ะ มันโคตรแย่เลย
พอแล้ว
ทำไมอ่ะ รับความจริงไม่ได้เหรอ แล้วสิ่งที่หนึ่งทำมันต่างอะไรจากได้แล้วทิ้งอ่ะ
หนึ่ง พอได้แล้ว มากับอา
ไม่ไปเขาไม่ไป
หนึ่ง อย่าดื้อ